ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ก็ มาลงวิดีโอนะครับน่าจะหลาย EP แล้วล่ะนะครับ วันนี้คันนี้เป็นพ่วงข้าง VIP นะครับดำแดงลูกค้า จ่ายตังค์แล้วแต่ยังไม่มารับนะครับอยู่ภาคอีสานนะครับก็จะเป็น พ่วงข้าง VIP สีดำแดงนะครับก็จะมี เบาะนะครับพิงข้างพิงหลังเป็นเบาะโค้งหัวเตียงนะครับก็จะมี เหล็กกันตกตัวนี้ให้นะครับก็จะมีกระจกมองหลังให้นะครับเห็นไหมครับ กระจกมองหลังให้นะครับ ประตูตัวนี้เปิดได้นะครับเปิดได้นะครับเป็นตัวล็อกนะครับ เปิดได้เห็นไหมฮะกว้างขวางใหญ่โตเลยนะครับก็ เป็นดาวนะครับเอกลักษณ์ของพ่วงข้างช่างตั้มเนาะนะครับก็จะมีไฟหน้าให้ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ ล้อแม็กอันนี้ก็ฝนตก แม็กใหม่ยางใหม่เนาะฝนตก ก็อย่างเงี้ยครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีผีเสื้อ3ตัวนะครับประมาณนี้ก็จะ เป็น กระเป๋าเก็บ นะครับนี่ฮะกระเป๋าเปิดได้กระเป๋าด้านหลังนะครับก็จะมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับประมาณนี้นะครับ วัสดุที่ใช้นะครับก็เป็น เหล็กกัมมันไนต์สีหุ่นสีน้ำเงินขึ้นโครงทั้งคันนะครับคันนี้เป็นพ่วงข้าง VIP ราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับไม่รวมรถไม่รวมส่งเลือกสีเลือกลายได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้คันนี้กำลังเป็นพ่วงขายของนะกำลังขึ้นโครงอยู่นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับเกี่ยวกับ การหมุนการรับน้ำหนักนะครับก็จะเป็น อันนี้จะเป็นยาง นะครับเป็นยางนอกนะครับ ยางนอกนี่ประมาณนี้ยางนอกนะครับ นี่ก็จะเป็นยางในนะครับตัวนี้ยางในนี่ ยางในของใหม่หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโช้คนะครับเป็นโช้คใหม่นี่โช้คใหม่ให้ดูไปเลย ให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับโช้คใหม่ อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์ให้ช่างตั้มด้วยนะครับเป็นโช้คใหม่นะครับก็มีแม็กให้ด้วยนะครับนี่ก็แม็กใหม่นะครับ แม็กใหม่นะครับจะให้ดูว่า แม็กใหม่ยังไงนะครับ ดูตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ใหม่กิ๊บเลยนะครับแม็กใหม่นะตัวนี้นะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่ยางในใหม่ของใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับหมดทั้งหมดเลยของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีของเก่านะครับคันนี้เป็นพ่วงข้างขายของกำลังขึ้นโครงอยู่นะครับส่วนคันนี้ก็จะเป็นพ่วงข้าง VIP นะครับ ก็หลังคาสีดำนะครับก็จะเย็บชายให้อย่าง ละเอียดเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ นี่ฮะก็เย็บชายให้นะครับ ก็ลืมดูไฟหลัง มีไฟหลังให้ไฟหรี่ไฟเลี้ยว นะครับก็ประมาณนี้ เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับคันนี้ดำแดงสวยนะครับสวยสวย เนี่ยฮะประมาณนี้เนาะ ครับผม ครับประมาณนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะสวยแหละนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าอาร์ตนะครับชอบแบบไหนก็ มาคุยกันนะครับชอบสีอะไรแบบไหนนะครับ สีอะไร เลือกได้ทุกสีทุกลายนะครับ ก็ <coughs> ให้ดูรอบคันก่อนเนาะ เริ่มจากด้านหลัง ด้านข้างฝั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลย หมุนไปหมุนไปนะครับหมุนไปหมุนไป นี่นะครับหมุนไป นี่จะเป็นเบาะพิงข้างให้ตรงนู้นหน่อยนะเบาะพิงข้างให้ก็มีให้นะครับ นี่ไปเรื่อยนะครับ ก็ ปิดเปิดได้ตรงก็ปิดเปิดได้เป็นตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับ ครับผมวันนี้ ก็ จะให้ดูนะครับดูคร่าวๆ ว่าช่างตั้มทำงานแบบไหนใช้วัตถุดิบแบบไหนนะครับอ๋อลืมให้ดูเพลานะครับ ลืมเพลาแล้วนะครับเนี่ยก็จะเป็นของใหม่เห็นไหมฮะ ของใหม่นะครับอันนี้เพลาเวฟ 125นะครับ นี่ของใหม่ทั้งนั้นเลย นะครับของใหม่ประมาณนี้ เนาะโอเคนะ เข้าใจตรงกันเนาะนะครับก็ ยังไงก็ฝากไลค์กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยทุกช่องทางเลยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ช่างตั้มด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ